Vibing Part สาม Quest หนึ่ง Stage ที่ หนึ่ง Establish Device Uplink เราจะต้องไปวิ่งชนโฮโลแกรมกันอีกแล้ว คราวนี้นะคะจะเป็น part ที่เพื่อนๆจะได้เจอ Darth Vader แล้วก็ได้ใช้อาวุธจาก Star Wars กันแล้วค่ะ ทรายชอบลงไกลๆคนหน่อยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบปลอดภัยนะ ทีนี้พอเพื่อนๆทำไอ้ quest ใน stage ที่หนึ่งเนี่ยที่ไปวิ่งชนโฮโลแกรมแล้วใช่ไหมคะ แนะนำให้กดออกไปเลยค่ะ แล้วก็ไปทำในโหมด Team Rumble นะคะ เพราะว่าอันนี้ Damage opponents using a Star Wars weapon เราจะต้องใช้อาวุธ Star Wars ทำ damage ใส่ศัตรูจำนวน ห้าร้อย หน่วยเลย ที่ทรายบอกให้ไปทำเป็น Team Rumble เนี่ย เพราะว่ามันสามารถตายเกิดตายเกิดได้นะคะ พอเพื่อนๆตายเกิดตายเกิดได้ก็มีโอกาสที่จะทำ damage ใส่ศัตรูได้ครบในตาเดียว ง่ายกว่าการที่ไปเล่นในโหมดปกติ แล้วก็ถ้าเกิดตายก่อนใช่ไหมมันก็ต้องไปเริ่มใหม่ทรายคิดว่ามันเสียเวลานะคะ อาวุธที่เราจะใช้ได้เนี่ยจริงๆมันมีอยู่สองอย่างก็คือปืน ที่มันยิงห่วยๆ แล้วก็ lightsaber แต่ lightsaber จะไม่ใช่อาวุธที่เราจะโฟกัสกันนะคะ เพราะว่า lightsaber มันเป็นอาวุธที่ไม่ได้หากันง่าย เดี๋ยวทรายจะพาไปหาอาวุธ Star Wars กันดีกว่าค่ะ วิธีการเข้าโหมด Team Rumble นะคะ กด Change จากนั้นก็มาดูที่ Buy Epic นะคะ อาจจะช้านิดนึงนะ อ่ะเลื่อนลงมาแล้วก็เลื่อนขวาไปเรื่อยๆใน section นี้นะคะ คลิกไปทางขวาจนกว่าจะเจอโหมดที่เขียนว่า Team Rumble Team Rumble เนี่ยเป็นแบบที่มันตายเกิดได้นะคะ แล้วก็ยิงกันจนกว่าจะถึง goal หรือว่าเป้าหมายของแมตช์นั้นๆ อ่ะกด play ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะเจอคนอื่นแบบในทีมด้วยให้เรามีทีมก็กดเป็น fill ไป แต่ทรายชอบไปแบบคนเดียวก็เลยเป็น Don't Fill นะ ในขั้นตอนนี้เราจะยังไม่เจอกับ Darth Vader นะคะ เพราะว่าใน Team Rumble เนี่ยมันจะไม่มี เอ็น พี ซี และเพื่อนๆเห็นทางขวาไหมคะ ที่มันเป็นยานของ Star Wars เนี่ย เราจะเจอ Darth Vader ได้ในโหมดปกติที่ยานลำนี้มันตก ถ้าเพื่อนๆบินตามไปนะคะ เดี๋ยวจะเจอเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ทรายจะพาไปดูจุดที่มันมีอาวุธ Star Wars drop ก่อนนะ เมื่อกี้เราเห็นลิบๆใช่ไหมคะว่ามันไปทางข้างหน้าเราเนี่ย เราก็บินตามไปดูได้เลยนะคะ มันจะอยู่บริเวณ Logjam ค่ะ อันนี้อยู่ด้านบน Logjam ออกซ้ายนิดๆนะ จะอยู่บนภูเขา มองตรงเนี้ยมันไกล แต่ว่าพอเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆจะเห็นยาน แล้วก็เอ่อเห็นเป็นพวกเหมือนโดมๆของในเรื่อง Star Wars ค่ะ ทรายก็พูดไม่ถูกเพราะไม่ใช่แฟน Star Wars นะคะ เนี่ยตรงนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะมีเอ่อจุดอยู่ตรงเนี้ยเป็นสีแดงๆเนี่ย อันนี้คือจุดที่บอกเลยว่ายานลำนี้มันตกอยู่ แล้วก็ถ้าเป็นโหมดปกติจะมี Darth Vader แต่อันนี้นะคะไม่มี เพราะว่ามันเป็นใน Team Rumble เราสามารถเข้าไปหาอาวุธ Star Wars ได้เลย ทรายอาจจะพูดนานนิดนึงนะคะ ไม่เห็นภาพแต่อยากจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจเพื่อที่จะเตรียมตัวไปทำใน quest ที่ เอ่อ สองหรือสามนะ เออ สองแหละ สองนะ อ่า พอลงมาแล้วใช่ไหมคะ ในเนี้ย ในอาคารแบบเนี้ยมันจะมีกล่องค่ะ กล่องพวกนี้นะคะ จะบรรจุอาวุธ Star Wars ไว้นะคะ มันคือปืนที่แบบมันยิงแบบเป็นเหมือนเลเซอร์อะ ที่มันยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะต้องเอาปืนเนี้ยไปทำ damage ใส่ศัตรูให้ได้ทั้งหมด ห้าร้อย หน่วยจะยิงกี่คนกี่ตาก็ได้นะคะ ในโหมด เอ่อ ทีม Rumble หรือว่าโหมดปกติก็ได้เนี่ย แบบเนี้ยขอให้โดนแล้วก็รวมกันให้ได้ถึง ห้าร้อย จะเห็นว่ายิงไม่โดนหัวนะคะ ก็ประมาณ สามสิบ อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปหากระสุนนะคะ แต่ว่ามันจะติด heat นะคะ หรือว่ามันจะร้อนและแล้วก็เราจะต้องแบบหยุดยิงอะ ตายอะ <laughs> ยิงไปเช็ค quest ไปนะคะ Vibing เห็นไหมคะ อันนี้ทรายถึง stage ที่สองแล้วก็ได้ เก้าสิบ หน่วยนะ ยิงไปตายไปวนไปนะคะ เดี๋ยวมันก็ครบ ห้าร้อย เอง พอครบ ห้าร้อย แล้วเนี่ย ก็ค่อยเล่นให้จบแล้วก็ออกเพื่อที่จะไปทำ quest อันต่อไป อ่ะ นี่เห็นไหมคะเนี่ย มันก็พอใช้ได้แหละ เออ ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างนะ part สาม quest สอง stage หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการวิ่งชนโฮโลแกรมกันอีกแล้วนะคะ เลือกตรงไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ใส่เอาที่หน้าล็อกแจมแล้วกันนะ สบายๆดีดูไม่ค่อยมีอะไรมาก เอาละค่ะ วิ่งเข้าไปชนได้เลย
Uh, we also stormtroopers.
stage ต่อมานะคะ Plant Listening Devices at Imperial Docking Base เราจะ
I'm too busy to hand out nicknames for free.
ต้องไป interact กับ
Find out why these guys are here. I suspect it's related to the Zero Point's ongoing
อุปกรณ์นะคะ โดยเราจะต้องทำทั้งหมด สาม อันนะคะ
freedom
และมันเป็นสาม
issues.
อันที่ค่อนข้างห่างกันมากๆ เพื่อนๆก็อาจจะหารถ หาหมูป่า หาอะไรที่มันสามารถเดินทางไวๆก็ได้ ไปเก็บให้ครบทั้ง สาม จุด โดยแต่ละจุดนะคะ ไปเก็บอันไหนก่อนก็ได้ เอาที่ตัวเองสะดวกใกล้ๆ สบายๆ อาจจะไปเก็บจุดที่อยู่นอกวงก่อน แล้วค่อยไปเก็บจุดที่อยู่ในวงนะ จุดพวกนี้ก็จะเป็นอาคารของ Star Wars อะค่ะ มันก็จะมีกล่องแบบเนี้ย แล้วก็มีอาวุธ Star Wars และหน้าตาของของ Quest ก็คือเจ้าอันนี้ค่ะ Listening Device อันแรกได้แล้ว ขี่น้องหมูต่อกันค่ะ อันที่สองมาแล้วนะคะ มันก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆไปจุดไหนก็ได้นะ เอาที่ตัวเองสะดวกเนี่ยค่ะ ใช้ได้อันที่สองแล้ว แต่ว่าเหมือนหมูจะเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ และในที่สุดก็มาถึงจุดที่สามนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้แบบคนละตาก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องในตาเดียวกันเผื่อว่า
It sounds like the Zero Point brought an ultra-powerful relic from their reality to the island.
ใครตายก่อน แล้วก็กลัวว่าแบบจะไม่สำเร็จไม่เป็นไรนะคะมันทำ คนละตากันได้อย่างแน่นอน เรามาถึง quest ที่ สาม ของ part สาม กันแล้วนะคะ stage แรกเหมือนเดิมค่ะ ไปวิ่งชนโฮโลแกรมกัน วิ่งชนโฮโลแกรมแล้วใช่ไหมคะ กดออกเลยก็ได้นะ เพราะว่าใน stage ที่สองเนี่ย ไปเริ่มใหม่จะง่ายกว่าค่ะ ใน stage ที่ สอง ของ quest ที่ สาม นี้นะคะ Defeat Darth Vader เพื่อนๆจะต้องไปฆ่า Darth Vader Darth Vader เนี่ยก็เป็นเหมือนบอสประจำซีซั่นนี้ ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าฆ่ายากมากนะคะสำหรับคนที่เล่นไม่เก่ง แล้วก็คนที่ไปคนเดียว แต่ทรายมี trick การดูง่ายๆ แล้วก็การฆ่าง่ายๆมาบอกด้วย Darth Vader นะคะ มันไม่มีจุดเกิดประจำ แต่วิธีการดูนะคะ ตอนรถบัสออกเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นยาน Star Wars แบบนี้นะคะ เพื่อนๆแบบบินตามยานไปเลยอะค่ะ ดูว่ายานมันลงตรงไหนนะคะ อันนี้นะคะเหมือนมันจะลงแถวๆทางด้านใต้ของ map นะคะ แถวๆเลย Sanctuary อ่า The Joneses แบบเนี้ย เพื่อนๆก็บินตามเลย แล้วก็พอยานมันลงจอดเพื่อนๆก็จะเห็นค่ะว่าเนี่ย เออ ยานมันจอดตรงนี้นะแต่เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปใกล้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าหลักการฆ่า Darth Vader เนี่ย ขอแค่เราทำ damage เพียงแค่หนึ่งหน่วยเท่านั้นก็ได้ แล้วถ้าคนอื่นฆ่า Darth Vader ได้ใช่ไหมคะ ก็ถือว่าสำเร็จผ่าน quest เหมือนกัน โดยที่เราห้ามตายก่อนนะ เนี่ยทรายบินมาลงแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วทรายก็หาอาวุธ อันนี้โชคดีที่ทรายได้ snipe ใช่ปะคะ ก็ส่องเลยค่ะ Darth Vader อยู่ข้างล่าง นี่นี่นี่ อยู่แค่ตรงนี้เองเห็นไหมคะ เนี่ยยิงเลยปั้งหนึ่งทีแล้วก็หนีได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆโชคไม่ดีใช่ไหมคะ อาจจะโดนคนฆ่าหรือว่า Darth Vader ฆ่าก็ได้ Darth Vader เนี่ยมันไม่ได้มีพลังแค่เอ่อเหมือนในเรื่องอย่างเดียวนะ มันยังแบบดูดเราเข้าไปหาแล้วก็เอ่อทำ damage กับเราค่อนข้างรุนแรง และ quest มันเพิ่งจะเข้าใช่ไหมคะ ทำให้มีโอกาสที่เพื่อนๆจะเจอยำตีนจากคนหลายๆคนนะคะ แล้วแบบไปคนเดียวอย่างทรายเนี่ยคือบอกเลยว่าหนักมากๆนะ ก็จะสภาพเป็นแบบนี้นะคะ โดยฆ่าโดย Darth Vader ภูมิใจมากๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวทรายจะไปบอกวิธีที่ทำง่ายๆให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปดูตาใหม่กัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตาที่ทรายทำหานะคะ อันนี้เราจะเห็นว่ายานมันลงจอดประมาณกลางๆ map นิดนึงนะคะ ทรายก็บินลงตามไปเลยค่ะ อันนี้ทรายเล่นใน Zero Build แบบ Squad นะคะ แต่ทรายก็มาคนเดียวเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นว่าถ้าเราไม่มีตี้เลย ไม่มีเพื่อนช่วยเลยเนี่ย จะทำได้ไหมมันทำได้จริงๆนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในตาเดียว เพื่อนๆเห็นว่าทรายเล่นแค่สองแมตช์แต่ว่าจริงๆแล้วตอนที่ไปอ่าน footage เนี่ยนี่ประมาณสัก ห้าหก ตาเลยค่ะ คราวนี้นะคะไม่เอาอาวุธที่อื่นแล้ว บินแม่งลงตรงนี้แหละ ดูนะดูนะทรายมาเปิดกล่องอันนี้ก่อนนะคะ กล่องอันนี้ก็จะได้อาวุธชัวร์ๆหนึ่งอันของ Star Wars และตานี้โชคดีได้เป็น Rift to Go นะคะทรายทำ damage ใส่ Darth Vader ปุ๊บ แล้วก็หนีเลยค่ะ ไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ได้นะคะ ตรงนี้มีคนด้วยนะแล้วก็เห็นไหมคะว่ามันแบบโดนยิงโดนอะไร Live to Go หนีออกมาเลยค่ะ บางทีจะได้เป็น เอ่อ Grenade Launcher ไม่ไม่ใช่ Grenade Launcher ป่ะ Shockwave นะคะ ถ้าได้เป็น Shockwave ก็ Shockwave ตัวเองออกมา เพื่อนๆเห็นไหมคะ คนนั้นที่เขาลงกับทรายอะค่ะ เขากำลังยิงใหญ่เลยทรายบินมาลงตรงต้นไม้นี่แหละค่ะ แล้วก็ช่วยเขายิงจากตรงนี้ค่ะ แล้วจะทิ้ง damage ให้เขายิงปิดเป็นคนสุดท้ายนะคะ ก็คือว่าให้เขาเป็นคนฆ่านะคะทรายจะไม่ฆ่า Darth Vader เพื่อนๆจะเห็นทางด้านซ้ายมันขึ้นมาบอกว่านี่ Quest complete แล้วแปลว่าใครฆ่าก็ได้นะคะ ขอแค่เราทำ damage แค่หนึ่งหน่วยก็เพียงพอแล้ว ขออวยพรให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ และถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็สามารถช่วย donate เป็นกำลังใจให้กันผ่าน True Wallet หรือ Prompt Pay ทางเบอร์ แล้วก็ คิว อาร์ Code นี้ทราบไปก่อนนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ